คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึง GDP ค่ะ ตัวเลขที่ประกาศออกมาช้าที่สุดแต่สำคัญที่สุด เขาจะสำคัญยังไง แล้วเราจะตีความกับตัวเลข GDP ที่ประกาศออกมายังไง กับคู่เงินหรือว่าสกุลเงินที่เราสนใจมาติดตามค่ะ
Money doesn't grow on trees. It evolves with trading. Join today with a small investment of five hundred dollars and increase your saving by trading. C J C Markets. Trade smart, trade different.
ตัวเลข GDP นะคะก็คือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศค่ะ ที่เราเอาไว้ใช้วัดสุขภาพประจำปีของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศค่ะ ว่าเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนั้นเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์ หรือว่าในปีนี้เศรษฐกิจอ่อนแอเป็นหวัดเป็นไข้นะคะ ตัว GDP เนี่ยจะช่วยได้ค่ะ ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยนะคะ ตัว GDP จะเคลื่อนไหวไปข้างหน้าได้เนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยสูตรนี้นะคะ จะเห็นว่าเราเนี่ยแยกให้เห็นชัดเจนเลยว่าตัว G จะแยกออกมา แล้วก็ C I X ลบ M เนี่ยก็จะแยกเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง นั่นบอกเราว่าอะไร บอกว่าไอ้สี่ตัวเนี้ยคือเครื่องยนต์หลักของประเทศ และตัว G คือเครื่องยนต์สำรอง ทีนี้เรามารู้จักในแต่ละอันกันค่ะ ตัว C นะคะ หรือว่า consumer spending เนี่ยมันก็มาจากการบริโภคการจับจ่ายภายในประเทศของเราทุกคนในประเทศค่ะ เช่นเอาไปซื้อบ้านซื้อรถซื้ออาหารนะคะ ยิ่งคนในประเทศจับจ่ายใช้สอยมากเท่าไหร่ ตัว C มันก็มีมูลค่ามากขึ้นเท่านั้นค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าคนในประเทศไม่กล้าใช้เงิน เพราะว่าไม่มีเงินมีหนี้เยอะ อย่างเงี้ยตัว C ก็ไม่ดีค่ะ เครื่องยนต์ตัวต่อไปคือตัว I ค่ะ ตัว I คือ private investment การลงทุนภาคเอกชนค่ะ อย่างเช่นการเปิดธุรกิจใหม่ๆ การก่อสร้างโรงงาน การขยายกิจการนะคะ ยิ่งเจ้าของธุรกิจลงทุนขยายกิจการ เพิ่มกำลังการผลิตมากเท่าไหร่ ตัว I ก็มีมูลค่ามากเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาไม่มีความมั่นใจ เขาไม่กล้าลงทุน ไม่ขยายกิจการ ไม่เพิ่มกำลังการผลิต ถ้าแบบเนี้ยตัว I ก็จะมีปัญหาค่ะ มาอีก part หนึ่งนะคะ มาตัว X ลบ M ค่ะ X ลบ M ก็คือการนำเข้าส่งออกนะคะ เอามาลบกัน ถ้าค่าเงินของประเทศไหนแข็งมากๆค่ะ การส่งออกจะมีปัญหา เพราะว่าถ้าขายสินค้าชนิดเดียวกัน แต่ว่าไปแพงกว่าประเทศอื่นเนี่ย เป็นเราเราก็ไม่ซื้อใช่ไหม เราก็ไปซื้อที่ราคาถูกกว่า ส่วนการนำเข้าเท่ากับการลงทุนใช่ไหมคะ ถ้าเจ้าของธุรกิจไม่กล้าลงทุนไม่มั่นใจก็ส่งผลกระทบกับตัว X ลบ M เนี่ยแหละค่ะ ก็มีปัญหาเหมือนกัน ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือตัว G ค่ะ ตัว G คือตัวนี้ตัว government spending ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าทั่วโลกเนี่ยเจอปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ เครื่องยนต์เครื่องยนต์หลักไม่ว่าจะเป็นตัว C ตัว I ตัว Export Import ก็มีปัญหาหมด ทีนี้ทำยังไงล่ะให้ประเทศเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ไม่ให้เศรษฐกิจถดถอยมากจนเกินไป ตัว G ก็เข้ามาช่วยค่ะ government spending ก็ออกนโยบายการก็ออกนโยบายการคลังเข้ามานะคะ ในแต่ละประเทศก็จะมีการออกนโยบายการคลังที่แตกต่างกันออกไป เพื่อช่วยเหลือให้เศรษฐกิจดีขึ้นทำให้ GDP ดีขึ้นไม่ถดถอยมากจนเป็นในระดับตกต่ำอย่างที่เราเห็นในข่าวค่ะ ทีนี้เรามาดูการวิเคราะห์ดีกว่าว่า GDP เนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไง เวลาเราเจอตัวเลข GDP ที่ประกาศนะคะไตรมาสละหนึ่งครั้ง แล้วก็รายปีอีกหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ เราจะต้องเอามาวิเคราะห์ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ทั้งรายไตรมาสแล้วก็รายปีว่ามันมีทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ถ้าหากว่า GDP เพิ่ม GDP เพิ่มนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าการใช้จ่ายเพิ่ม การจ้างงานก็เพิ่มขึ้น คนมีรายได้เพิ่มขึ้น เงินเฟ้อก็จะมาค่ะ ซึ่งเงินเฟ้อเนี่ยนะคะ มาเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าต้องค่อยๆเพิ่มนะคะ ถ้าหากเพิ่มเร็วเกินไปก็จะทำให้การซื้อขายหรือว่าการจับจ่ายใช้สอยของคนในประเทศมีปัญหา อันนี้ก็ต้องดู balance กันให้ดี แต่ว่าทั้งหมดก็จะเป็นแนวขึ้นแบบนี้ ในทางกลับกันค่ะ ถ้าหากว่าตัวเลข GDP ปรับลดลง ก็ส่งสัญญาณให้เรารู้ว่าเฮ้ยภาคการใช้จ่ายอาจจะลดลงนะ แล้วก็ภาคการจ้างงานก็อาจจะลดลงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ส่งผลให้เงินเฟ้อปรับลดลงด้วยนะคะ ทีนี้ตัวเลข GDP เวลาเราวิเคราะห์ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูการประกาศตัวเลข GDP ของ สอง ประเทศค่ะ ระหว่างสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่นในช่วงที่ผ่านมา ก็ต้องยอมรับเนาะว่าเราเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็ส่งผลให้ทั่วโลกนะคะ GDP ปรับลดลง แต่ว่าประเทศไหนล่ะที่จะมีนโยบายการคลังนโยบายการเงินเข้ามาช่วยเหลือทำให้ GDP ฟื้นตัวได้เร็วกว่ากัน ตัวนั้นจะเป็นตัวบอกเราว่าสกุลเงินที่เราสนใจมีทิศทางที่จะแข็งค่ามากกว่าอ่อนค่า ทีนี้มาดูของสหรัฐค่ะ จะเห็นว่าในช่วงที่เจอโควิด สิบเก้า หนักๆเลยอะ GDP ประกาศออกมาติดลบ สามสิบเอ็ดจุดสี่ แต่เขาก็มีนโยบายการเงินการคลังเข้ามาใช่ไหมคะ ก็ทำให้ GDP ในไตรมาสอีกไตรมาสถัดมาก็ปรับเพิ่มขึ้น เฮ้ยก็ส่งสัญญาณที่ดี แต่ว่าต่อจากนั้น GDP ก็ปรับลดลงเหลือ สี่จุดสาม แต่ในมุมมองการวิเคราะห์เนี่ยเรามองว่าตราบใดที่ GDP ยังอยู่ในแนวฝั่งบวกในช่วงวิกฤตที่ทั่วโลกเป็นวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ มันก็เป็นทิศทางที่ดีกว่าเศรษฐกิจอยู่ในแดนติดลบ ในทางกลับกันมาดูของญี่ปุ่นบ้าง จะเห็นว่าของญี่ปุ่นก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกัน เห็นไหมคะ GDP ลบ สิบจุดสาม ในช่วงแรก แล้วก็ค่อยๆปรับขึ้น แต่ท้ายที่สุดแล้วจนถึงปัจจุบัน GDP ของญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้เกินศูนย์หรือว่าเกินหนึ่งขึ้นไป แต่ว่าปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้น และยังอยู่ในโซนติดลบ แบบนี้ถ้าสมมุติว่าเราสนใจคู่ ยู เจ เอามาเทียบกัน คุณว่าใครแข็งค่ากว่ากัน เพียงแค่เราดูที่ GDP นี้ ก็ต้องเป็น ยู เอส ใช่ไหมคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกราฟของ ยู เจ กัน นี่เป็นกราฟ ยู เจ ใน Time Frame เอช โฟร์ ค่ะ ในช่วงเวลาที่ตัวเลข GDP รายไตรมาสประกาศ จะเห็นว่าราคาเนี่ยยืนเหนือเส้นแนวต้าน หนึ่งศูนย์สี่จุดสี่ ขึ้นไปได้ แต่เมื่อกี้เนี่ยเราวิเคราะห์แล้วว่า GDP ของ ยู เอส มันมีทิศทางที่ดีกว่า นโยบายการเงินการคลังของ ยู เอส ก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่า ดังนั้นภาพรวมในอนาคต แปลว่า ยู เอส ก็มีแนวโน้มที่จะแข็งค่ามากกว่า ถูกไหมคะ ดังนั้นกราฟเนี้ยเขาเริ่มโค้งตัวเห็นไหมคะ เริ่มปรับตัวจากแนวโน้มขาลง ค่อยๆ ปรับขึ้น ทั้งภาพของปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยทางเทคนิคก็ไปในทิศทางเดียวกัน ราคาทะลุ หนึ่งศูนย์ห้าจุดหกเจ็ด ขึ้นไปได้ก็ขึ้นยาวเลยนะคะจนถึงปัจจุบัน อันนี้แหละก็เป็นการวิเคราะห์ GDP แบบคร่าวๆนะคะ แต่ว่า GDP เนี่ยมันมีdetail มีรายละเอียดมากกว่านี้เนาะ วันนี้เราก็พูดแบบคร่าวๆ เพื่อให้เข้าใจ concept ของ GDP ว่าเวลาเราวิเคราะห์ใน part ของการลงทุนในการเทรดระยะสั้นเนี่ยประมาณนี้เราสามารถใช้ตัวเลข GDP เป็น guideline ได้ส่งสัญญาณได้นะคะ และแน่นอนว่าเทคนิคดีๆ แบบนี้เนี่ยนะคะ อยู่ในหนังสือ Forex War นะคะ คุณสามารถดาวน์โหลดได้แล้วตาม คิว อาร์ Code ด้านบนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล่ม หนึ่ง เล่ม สอง แล้วก็เล่ม สาม นะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คุณมีคำถาม คอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวกลับไปตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาค่า spread ต่ำๆ ค่า transaction cost ต่ำๆ ซี เจ ซี ตอบโจทย์ มองหาสินค้าที่มีให้คุณเทรดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหล่า Forex เนาะเหล่าหุ้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอเมริกา หุ้นยุโรป หุ้นเอเชีย ซี เจ ซี ตอบโจทย์ น้ำมัน ทองคำ ซี เจ ซี ตอบโจทย์ คือเขารวมสินทรัพย์ที่เป็นที่นิยมในโลกมาไว้ทำให้คุณอะเปิดเพียงแค่หนึ่งบัญชี คุณสามารถเทรดสิ่งพวกนี้ได้หมด แล้วคุณไม่ต้องกังวลเรื่องการฝากถอน การไม่มีตัวตน การหนีหาย ซี เจ ซี ไม่มีแน่นอน ตอนนี้นะคะทาง ซี เจ ซี กับ Forex War นะคะ ได้ร่วมกันทำโปรโมชั่น Special Bonus หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นนี้รับง่ายมาก เพียงแค่คุณเปิดบัญชียืนยันตัวตน ก็สามารถรับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ทันที ส่วนวิธีฝากวิธีเปิดบัญชีทำยังไง เดี๋ยวเราแปะคลิปเอาไว้ให้ด้านล่าง ง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังกับการเลือก ซี เจ ซี Market ค่ะ